มาที่ข่าวนี้บ้างครับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับแม่เป็นข่าวที่ต้องบอกว่ายืดเยื้อยาวนาน วันนี้มี สื่อหลัก นะสื่อหลักสำนักหนึ่งเอาประเด็นนี้มาขยี้ถ้าโอ้โหพูดจานี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เตะปากเลยนะ คือข้อมูลน้อยมากแล้วก็มาพูดแบบเสียงหายๆนะครับ มองคือทำว่าตัวเองนี่เก่ง ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าสื่อหลักจากช่องไหนนะครับ เอาประเด็นนี้มาขยี้แล้วพูดไม่ให้เกียรตินักมวยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแทนตัวเองว่าสื่อได้ยังไงนะ เอาความคิดเห็นส่วนตัว เอาความเห็นส่วนตัวโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ มาอ้างอิงมายืนยัน เอาอารมณ์ส่วนตัวล้วนๆนะครับ ไปว่าเขาว่าเป็นเกมการมวยนะครับ เป็นธุรกิจเป็นนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปพูดจาเรียก นักมวยแทนตัวนักมวยแบบโอ้โหน่าเกลียดทำอย่างกับสนิทกันมาก หรือว่า เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาแต่ชาติปางไหนนะครับ ไม่ให้เกียรตินักมวยและแถมยังเอาประเด็นมั่วๆมาขยี้ให้คนเข้าใจผิดอีกนะครับ สรุปสุดท้ายประเด็นศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นครับ ถ้าดูจากข่าวตามจากข่าวนะครับ ล่าสุดวันนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันนะครับ ก็ผลสรุปก็คือศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นเนี่ยก็เป็นป่วยนะครับ เป็นอาการเป็นไตอักเสบนะครับทำให้ ต้องถอนชกนะครับ ที่เสี่ยหุยเงียบไปไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือกำลังรอผลการตรวจของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น แล้วก็อยู่ในระหว่างพูดคุยกับเอ็ดดี้เฮิร์นนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ เพราะว่าศรีสะเกษเนี่ยมีอาการปวดท้องนะครับ จึงเรียกแพทย์ให้มาดูก่อนที่แพทย์เนี่ยจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ตอนที่ส่งโรงพยาบาลเนี่ยเสี่ยหุยกับเอ็ดดี้เฮิร์นก็มีการพูดคุยกันนะครับปรึกษาหารือกันเอ็ดดี้เฮิร์นก็เลยให้ทุกอย่างเงียบไว้ก่อนก่อนจะตัดสินใจประกาศคู่มวยนะครับคู่ชกที่มาชกแทนศรีสะเกษนั่นก็คือเจสซี่โรดริเกสนะครับซึ่งแน่นอนแหละ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ข่าวทุกอย่างมันก็เริ่มกระจ่างแล้ว แฟนมวยหลายคนก็สงสัยแล้วครับเสี่ยหุยจะเอายังไงต่อนะครับศรีสะเกษกับวัย 35 ปี เข้า 36 ปีนี้แล้วเนี่ยจะไปไหวไหมจะสู้ต่อไหมวันนี้ข่าวมาชัดเจนก็ว่าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นรวมถึงโค้ชป๊อปโชคชัยพิสิทธิ์วุฒนันท์รวมถึงเสี่ยหุยคุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒนันท์พร้อมที่จะเดินหน้าสู้ต่อนะครับ ทีนี้ก็คงต้องรอลุ้นกันว่าทางสภามวยโลกหรือว่า WBC นะครับรวมถึง Matchroom Promotion โดยเอ็ดดี้เฮิร์น จะกำหนดโปรแกรมไฟต์ต่อไปของศรีสะเกษเมื่อไหร่นะครับก็ขอให้มันเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับสำหรับโปรแกรมไฟต์ต่อไปของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าน่าจะรอ เอสตราด้าชกกับคุยดัสชกก่อนในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาบ้านเรา แต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาชกกันวันที่ 5 นะ แต่ว่ามันตรงกับบ้านเราในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ช่วงสายๆนะครับ ก็คงต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นและก็ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นครั้งนี้ที่เดินทางกันไปนะครับ ต้องบอกว่ามีความตั้งใจมากนะผมเองผมก็ไปส่งมานะครับ ตั้งใจที่จะไปเอาแชมป์เพราะว่าทีมงานเนี่ยก็มั่นใจแล้วก็แก้เกมไว้ เตรียมที่จะถอนแค้นสำหรับคาร์ลอส คุเอดัสนะครับ แต่ว่าป่วยแบบนี้มันเป็นเหตุ ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับนะไอ้นักข่าวช่องหลักช่องนั้นมันไปนอนทับอะไรมาก็ไม่รู้นะ ผมได้ยินคนเล่าให้ฟังว่าพูดไม่น่าฟังเลยพูดจาไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ขยี้ประเด็นอะไรที่มั่วๆซั่วๆปราศจากข้อมูลความเป็นจริงมาอ้างอิงนะก็นี่แหละครับนี่เป็นคือความชัดเจนทั้งหมดนะครับสรุปก็คือไตอักเสบนะครับก็ กลับมานี่สู้ต่อแน่นอนนะครับก็การชกเนี่ยไม่มีขึ้นแน่นอนสำหรับศรีสะเกษกับคุยดัสในวันที่6นี้ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นด้วยนะครับ